เอ็ม เทค ชัดชัวร์ โพลิแซดของแท้ กลับมาในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมวันนี้รายการ Satanswer ของเรานะคะ อยู่กับเรื่องราวดีๆของหนังสือเล่มนี้ค่ะ เล่มเล็กๆ
อืม
หาซื้อได้นะคะ ที่สำนักพิมพ์วีเลิร์นค่ะ ขโมยให้ได้อย่างศิลปินนะคะ เป็นบทแรกที่เขาพูดเลยนะคะ หลายๆคำคมก็ดีนะคะ หลายๆเรื่องราวที่พี่แชร์พูดนะก็สามารถที่จะเห็นภาพได้ชัดเจนแหละว่าเราจะขโมยอย่างไรให้มันมีศิลปะนะคะ ไม่ใช่การแบบว่าลอกเลียนแบบซะทั้งหมดอะไรอย่างนี้
เออ แล้วก็คือที่สำคัญคือเวลาคุณขโมยมาแล้วเนี่ย มันเป็นการอ่ะถ้าเกิดเราขโมยแบบมีศิลปะจริงๆเนี่ยคุณจะไม่รู้สึกว่าคุณไปโกงใครมา
ค่ะ ใช่ใช่
อืมแล้วก็คำเนี้ยเป็นคำแยกแยะระหว่างคนที่คนที่ขโมยดีกับไม่ดีเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยคำว่าขโมยยังไงก็ดูแล้วแบบมันเป็นสิ่งที่แบบดูเป็นเชิงเอ่อเชิงลบอ่ะ
ค่ะ ติดลบทางลบนิดนึงอืมนะคะ
นั่นคือเรามาเรามาข้อต่อไปเลยดีกว่าที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะมันมันมันพูดแล้วมันใช่เลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยคือเราอยู่ในโลกของดิจิตอล
ค่ะ
และดิจิตอลเนี่ยก็คือทำให้เราเนี่ยคือหนึ่งนะทำให้ลายมือเราเนี่ยโดยเฉพาะพี่นะลายมือแย่ไปเลย
แย่มาก
ลายมืออ่านบางทีอ่านเขียนเองยังอ่านไม่ออก
อ่าฮะ
แล้วก็ที่สำคัญคือทำให้เราเนี่ยคือไปมุ่งกับการหวังใช้เครื่องมือมากจนเกินไป
ค่ะ
จนกระทั่งลืมใช้สิ่งที่พ่อแม่ให้มาตั้งแต่เกิดคือมือ เขาเลยบอกว่ามีหัวข้อ use your hands
ค่ะ
ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น เป็นไปได้ไหมนี่คือเรามองจากสภาพแวดล้อมทั่วๆไปนะตอนนี้คือคนทุกคนเนี่ยเป็นอย่างที่บิลเกตบอกนะมี
อืม
พี ซี อยู่หน้าอยู่หน้าตัวเองอ่าไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนอ่าหรือว่าจะเป็นเป็นโทรศัพท์มือถือ
อืม อ่าอ่าเป็นโทรศัพท์ อืม
ซึ่งทุกวันนี้ก็ก็สามารถทำอะไรเช็คเมลอินเทอร์เน็ต
ทุกสิ่งได้แล้ว
ค้นหาข้อมูลติดต่อข่าวสารได้หมด
ค่ะ
กับอีกกลุ่มหนึ่งที่นั่งทำงานอยู่ก็มีคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะอยู่ตัวหนึ่ง
ใช่ค่ะ อือฮึ
ซึ่งถามว่าพวกนี้มองในมุมหนึ่งนะมันเกิดทำให้คนเนี่ยสามารถติดต่อสื่อสารกันได้เร็ว
ค่ะ
แต่อีกมุมหนึ่งคือคนพวกนี้ทำงานเนี่ยไม่ได้ใช้หัวคิดมากเพราะว่าอะไรมีสิ่งอำนวยความสะดวกมาตั้งตั้งหน้าเลยไม่ได้คิดจะมา create อะไรต่อแล้ว
อ๋อ หมายถึงว่าความคิดสร้างสรรค์ที่มันจะเกิดเนี่ย ควรที่จะเขียนมากกว่าที่จะพิมพ์เงี้ยเหรอคะ
ก็คือถามว่าถ้าเกิดเราต้องการเขียนอะไรบางอย่างเราเขียนไม่ได้เราต้องพิมพ์
ค่ะ
นั่นคือถ้าเกิดเราจะวาดรูปคงไม่มีใครอยากมาวาดรูปในในคอมพิวเตอร์ที่ใช้เมาส์ลากอ่ะ
อ่าฮะ อืม อืมอืม
มันมันจะดีกว่าไหมเอากระดาษสักอะไรอะ เอ ห้า
ค่ะ
ไอ เอ บี บี เอ สาม ใหญ่ๆเลยนะแล้วมานั่งเขียนถามว่าทำไมทุกวันนี้
อือฮึ
planner ยังขายได้เพราะว่าคือหลายหลายคนก็ยังอยากจะเขียนอยู่
อืม ก็ต้องเขียนในกระดาษ แต่นี่ถ้าสำหรับโดยส่วนตัวนะคะในความรู้สึกของการพิมพ์อะไรอย่างเงี้ย
เออ
แม้แต่จะเขียนเนื้อหาที่จะมาคุยกับพี่ก็แล้วแต่ นิกจะชอบเขียนมากกว่ามันมัน
อืม
หรือบางคนแบบว่าเวลาเวลาไปประชุมเดี๋ยวนี้เขาก็จะจะ short note ก็จะเอาโทรศัพท์เครื่องนึงเข้าไปแล้วก็พิมพ์พิมพ์พิมพ์มันความรู้สึกมันแตกต่างอะค่ะ
แล้วความเป็นจริงคือการเขียนเองเนี่ยจะสามารถจำได้เพราะว่าจิตใต้สำนึกมันเป็นการฝังเข้าไป
เออใช่ <laughs> เราเป็นคนความจำสั้นมั้ง
แล้วคนบอกว่าคนจำเป็นภาพ อ่า ไม่ไม่จริงแล้วคือคนคนคนจำทุกคนเนี่ยเป็นเป็นจำเป็นภาพหมด
ค่ะ
ประเด็นคือว่า เรามาถามตัวเองไงว่าแล้วที่ผ่านมาเราได้ทำอย่างนี้มากน้อยแค่ไหนในวันหนึ่งปรากฏว่าเราแทบไม่ได้ทำเลย
ค่ะ อืม
เราเราไม่น่าเชื่อนะเราไปเขียนอีกทีตอนไหนนะไหมตอนที่ไปร้านอาหารที่ว่ามันให้เราเขียนว่าจะเอาอะไรบ้าง ตอนนี้เรา
<laughs> เมนูอาหารอะ
เราก็เขียนไปเสร็จปุ๊บเราส้มตำไทยอะไรเงี้ยมันอ่านไม่ออกอีกเพราะอะไรเราก็ไม่ค่อยได้เขียน
ค่ะ อืม
เขาเลยบอกผู้เขียนเขาเลยบอกว่าเนี่ยคุณถ้าเป็นไปได้นะคุณตั้งโต๊ะสองโต๊ะโต๊ะหนึ่งเป็นดิจิตอล
ค่ะ
โต๊ะหนึ่งเป็นอนาล็อก
อือฮึ
หมายความว่าโต๊ะดิจิตอลเนี่ยตั้งเป็น พี ซี มีคอมพิวเตอร์มี gadget ทุกอย่างลงในโต๊ะนั้น
ค่ะ
โต๊ะที่สองเป็นโต๊ะอนาล็อก มีอะไรมีคัตเตอร์มี
อือฮึ
มีปากกา marker มีเอ่ออะไรนะเป็นกระดาษดินสอยางลบ
กระดงกระดาษเอ่อดินสอ ค่ะ
ที่คุณเคยใช้ตอนเด็กๆอ่ะ
ค่ะ
เอามาใช้ให้หมดตรงโต๊ะนั้น
อือฮึ
มีไม้บรรทัดเออซึ่งบางคนบอกโอ้โหทุกวันนี้ไม่ได้ใช้แล้วอ่ะ ถ้าเราได้ใช้ตรงนี้มันจะเกิดอารมณ์ก็คือว่าคุณได้ใช้พลังพลังกล้ามเนื้อในการพิมพ์การการคลิกการอะไรกับอีกตัวหนึ่งคือการสร้างลายเส้น
ค่ะ อืม อืมเขาบอกว่าไอเดียบรรเจิดจะเกิดขึ้นที่กระดาษมากกว่าหน้าจอ
ใช่ ซึ่งเรื่องนี้พี่คิดว่าพี่ลองไปทำดูนะมันมีมันมีมันมีความอะไรมีประโยชน์มากกับการที่ว่าพอเราทำเองปุ๊บเนี่ยเราจะรู้เลยว่าจริงๆแล้วคือมันมีบางเรื่องที่เราอ่านไปแล้วเราลืม
ค่ะ ค่ะ
พอมาเขียนใหม่เฮ้ยมันจำได้เฉยๆเลยแต่ไม่ไม่สามารถรื้อฟื้นได้จากการที่ว่าใช้การพิมพ์
อือฮึ อืมอ่ะหัวข้อต่อไปเขาบอกว่างานอดิเรกเนี่ยสำคัญและทุกคนจำเป็นต้องมีด้วย
ถามว่าเพราะอะไรมันเป็นสิ่งเดียวใช่ไหมที่ว่ามันสามารถที่จะทำให้เรา distract หรือว่าออกไปจากงานประจำแล้วเรารู้สึกยังมีคุณค่าอยู่
อืม อ่าแล้วมีความสุขเพิ่มขึ้น
บางคน เออบางคนถามว่าทำงานหลักเสร็จแล้วให้ไปทำอย่างอื่นนะเขาจะบอกว่าเสียเวลา
ค่ะ
อืมเสียเวลาเพราะว่าอะไรมันไม่ได้สร้างอันนู้นนั่นนี่นั่นแต่ถ้าเกิดคุณสามารถสร้างเอ่อสร้างเวลานั้นให้มันเกิดความรู้สึกสนุกแล้วคือยังรู้สึกว่ามันมีคุณค่ากับชีวิตคุณนะ
อือฮึ
งานอดิเรกเนี่ยคือเป็นตัวตอบโจทย์
สำหรับคนเขียนก็บอกว่าถ้าช่วงไหนที่เขางานยุ่งๆเขาจะรู้สึกว่าตัวเองโง่ลง
ใช่นี่ไงเพราะว่าอะไรตอนที่คุณโฟกัสทำสิ่งนั้นน่ะคุณจะไม่ได้ทำอะไรอีกแล้ว
ค่ะ
อืม
เขาก็เลยบอกว่าพักบ้างอู้บ้าง
มีอีกข้อนึงที่พี่ชอบนะก็บอกว่า be boring
ค่ะ
คุณต้องพยายามทำตัวให้น่าเบื่อบ้าง
อืม
เพราะว่าการทำตัวน่าเบื่อเนี่ยเป็นเป็นเป็นสิ่งเดียวที่จะทำให้คุณเนี่ยทำงานได้สำเร็จตามกำหนดการตามเป้าหมายที่วางไว้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเกิดว่าชีวิตคุณโลดโผนตลอดเวลามีสิ่งเร้าใจตื่นเต้นมาตลอดเวลาคุณก็อาจจะทิ้งงานตรงนั้นไปทำนู่นทำนี่
ค่ะ อือฮึ
search ข้อมูลนั่นข้อมูลนี่ไปไปที่นั่นที่นี่สุดท้ายลืมงานแต่ถ้าเกิดว่าช่วงงานนะเขาบอกว่าที่โต๊ะทำงานเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเกิดว่ามันดูสภาพมันคือว่ามันไม่มีอะไรเลยนี่คือมันเป็นอะไรที่ plain ๆมากเลยนะ มันน่าเบื่อไว้ก็ดีเพราะว่าอะไรคือคุณจะได้จับจดกับงานเนี่ยจนกระทั่งให้มันสำเร็จลุล่วงไปได้
ค่ะ อืม
แล้วก็มีอีกข้อหนึ่งเขาบอกว่าอะไรคือสร้างสรรค์ผลงานที่ดีๆ
ค่ะ
แล้วก็คือเอาสิ่งเหล่านี้ไปแบ่งปันให้กับผู้อื่น
อืมให้เพื่อนได้ดูให้เพื่อนได้ช่วยวิเคราะห์อย่างงี้ช่วยแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติม
อืม ทางผู้เขียนก็จะมีการเอ่ออะไรมีไอเดียดีๆแล้วก็เข้าไปแบ่งปันในบล็อกเขา
อ๋อเขาก็จะมีเขียนบล็อกของเขาอยู่แล้วค่ะ
มีเขียนเขา แต่ถ้าเกิดเป็นพวกเราก็อาจจะใช้วิธีการง่ายๆก็คือบางทีเราทำมาแล้วมันเป็นรูปเป็นอันก็คือเป็นเป็นเป็นกระดาษเนี่ยก็อาจจะเอาไปให้ตามเพื่อนเพื่อนร่วมงานดูนะแล้วก็
ค่ะ อืมอืมอืม
จริงๆแล้วคือมันมีวิธีการหลายอย่างมากมายเอาคนใกล้ตัวเอาให้เขาดูก่อน
ค่ะ ใช่อือฮึ
เสร็จแล้วก็ดีไม่ดีเขาอาจจะมีการเพิ่มไอเดียมาให้เรา
ใช่
มากกว่านั้น
บางทีคือแต่ละคนมันจะมีความคิดที่แตกต่างกันเราอาจจะได้แบบว่าเคล็ดลับหรือว่าไอเดียใหม่ๆจากคนเนี้ยหรือว่าคนอื่นๆที่เราไปคุยด้วยก็ได้
พอได้มาเสร็จปุ๊บเนี่ยดีไม่ดีนะพอมา mix กับความความความคิดเรานะ
ค่ะ
อาจจะดีกว่าเดิม
เป็นการขโมยไงคะคุณผู้ชมค่ะ
อ่า ซึ่งซึ่งอย่างนี้ถือว่าเป็นไอเดียคุณนะไม่ใช่ไอเดียเขา
<laughs> ค่ะใช่ ใช่ใช่
มันเพิ่งมีนอกเรื่องนิดนึงนะมันมีมันมีลิงตัวหนึ่งนี่
ค่ะ
มันมีรูปเซลฟี่
อ่าฮะ
ลิงตัวหนึ่ง เป็น
มันหมายถึงไงลิงถ่ายรูปตัวเอง
นักเป็นช่างภาพคนหนึ่ง
ค่ะ
ไปอินโดไปถ่ายรูปปรากฏว่าโดนลิงขโมยกล้อง
ค่ะ แล้วอ๋อ
ลิงก็จัดการถ่ายตัวเองถ่าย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 เป็นร้อยรูปนะปรากฏมีรูปหนึ่งนะลิงมันยิ้มเป๊ะ
ค่ะค่ะ อืม <laughs>
แล้วถ่ายมา สมมาตรเป๊ะเลยอ่ะ
ค่ะ
สวยมากแล้วก็รูปนี้โด่งดังในอินเทอร์เน็ตประเด็นคือเขาเอาไปแชร์กันในอินเทอร์เน็ต
ค่ะ
แล้วก็โอ้โหคือทุกคนก็ตื่นเต้นมากอะไอ้ลิงตัวนี้มันทำไมมัน create ขนาดนี้
ค่ะ
ไอ้ช่างภาพคนนี้ก็เลยไปฟ้องตามตามพวกนี้บอกว่าเนี่ยคุณเอาไปของผมไปลงได้ไงมันเป็นทรัพย์สินของผมคือคุณต้องมาจ่ายตังค่าสิทธิ์ก่อน
อืมอืม อืม ค่ะ
คราวนี้ก็มีคนหนึ่งพูดบอกว่าเนี่ยก็ในเมื่อลิงมันถ่ายเองเนี่ยมันต้องเป็นลิขสิทธิ์ของลิงหรือเปล่า
ค่ะ อ๋อ
ปัจจุบันนี้เนี่ยเรื่องนี้ยังไม่สามารถตกลงกันได้
สรุปได้
นี่จะไม่ต้องไปฟ้องศาลยังไงเพราะว่ามันก็มีคนบอกว่านี่เอ้ามันยืมกล้องผมไป
<laughs> ค่ะ
เออมันมันไม่ได้ยืมด้วยมันขโมย แต่ก็คือมันไม่มีกฎว่า
อืม
สัตว์ห้ามขโมยกล้องไงเออนี่คือมันยังเถียงกันอยู่แต่เนี่ย
ค่ะค่ะ อืม
วิธีการนี้เห็นไหมยังสรุปไม่ได้ว่าเป็นความคิดของใคร
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดเป็นอย่างนี้นะคุณเอาไปให้คนอื่นดูเขาเพิ่มไอเดียมาเนี่ยคุณเอามาปรับใช้แล้วมันดีขึ้นมันเป็นไอเดียคุณ
อ่าฮะ เออ อ๋อต่อไปก็เป็นธุรกิจอ่าฮะ
เพราะว่าความคิดตั้งต้น ความคิดตั้งต้นคือของคุณไง
ใช่ใช่ อ่าเป็นความบังเอิญด้วยนะบางทีเนาะเออแต่ก็เป็นเรื่องราวใหญ่โตได้
อืมซึ่ง ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็คือคิดว่าเอ่อขอให้คุณได้เขียนมาก่อนแล้วกันถ้าเกิดมันดีจริงเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีคนคอยเสริมเอง
ค่ะ อืมอ่ะข้อต่อไปเขาบอกว่าระยะทางไม่ใช่ข้อจำกัดอีกต่อไป
อันนี้ชัดเจนเพราะว่าอะไรอินเทอร์เน็ต
ค่ะ
ตอนนี้คือคุณอยากจะมีเพื่อนเป็นชาวญี่ปุ่นชาวแอฟริกาอะไรเงี้ยคุณสามารถทำได้แล้วผ่านอินเทอร์เน็ตฉะนั้นคือเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์ซะ
ค่ะ อืมเราสามารถสร้างโลกใหม่ของเราได้เสมอนะคะ
อืม
แล้วก็ทำตัวดีๆเพราะโลกนี้มันเล็กนิดเดียว
ก็เพราะอินเทอร์เน็ตไง
อินเทอร์เน็ตใช่
เพราะว่าอะไรมั้ยเขาเขายกตัวอย่างเรื่องหนึ่งก็บอกว่ามันมีคนที่ว่าไปทำไม่ดีอ่ะ
ค่ะ
แล้วก็คือปรากฏว่าไม่คิดว่าสังคมมันจะแคบขนาดที่ว่า
อือฮึ
พูดในเน็ตปุ๊บแล้วเนี่ยมันจะมีคนเข้ามาโอ้โหมีมีเขาเรียกว่ามีปฏิกิริยาต่อต้านเยอะแยะมากมายแล้วโดนรุมด่า
โอ้ เดี๋ยวนี้เร็วมากอะ Share of the day เลยทีเดียว
ล่าสุด ล่าสุดจำได้ไหมมีรถคันหนึ่งไปปาดรถตู้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็คือมันปาดน่าเกลียดมากนะมันมันไปปาดแล้วก็ในรถคันนี้มีเด็กเด็กประมาณสอง สองคน
อ่าฮะ
แล้วก็นั่งแล้วก็กลัวมากแล้วก็ไอ้นี่มันมันก็พยายามปาดแล้วก็ไอ้นี่พยายามหลบแล้วนี่ก็จะปาดอยู่
อ๋อโอเค อืม
เขาเขาโพสต์ไปในเน็ตปุ๊บนะ
ค่ะ
อีกวันพี่จำไม่ได้ว่าวันสองวันรุ่งขึ้นนะ
ค่ะ
ปรากฏว่าคือมันเป็นข่าว
ค่ะ
สุดท้ายเนี่ยเด็กคนนี้ต้องมาขอโทษแถลงข่าวขอโทษ
อืมเพราะเป็นคนดังด้วยนี่ถึงต้องขอโทษไง
นั่นคือ ก็ไม่รู้ไงคือแต่ประเด็นคือว่าพอเป็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ยคุณอย่าไปคิดว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นณตรงนั้นน่ะ
อืม ค่ะ
เดี๋ยวนี้มันเร็วกว่าที่คิด
ใช่นะคะใช้ชีวิตแบบน่าเบื่อเพราะเป็นวิธีเดียวที่คุณจะทำงานให้เสร็จ
เมื่อกี้ก็พูดไปแล้วว่าถ้าเกิดว่าอยากจะทำงานให้แบบว่าตรงตามกำหนด deadline
ค่ะ
ใช้ชีวิตน่าเบื่อไว้ปิดโทรศัพท์มือถือไม่ต้องอะไรมากมายไม่ต้องไปปฏิสัมพันธ์กับคนนั่งทำได้ตามเป้าหมายแน่นอน
ค่ะ โอ้
ข้อสุดท้ายเนี่ย
ค่ะ
ที่ชอบมาก
อืม
เขาบอกว่าความคิดสร้างสรรค์เนี่ยคือเป็นการ subtraction หรือว่าเป็นการตัดออก
ตัดทอนอืมตัดออก
คุณผู้ชมฟังให้ดีนะเรื่องนี้จริงๆแล้วคือมันเป็นเซนมากเลยเพราะว่าอะไร ความความ นี่เคยเห็นไอ้ตัว ไม้ไผ่
ค่ะ
ไม้ไผ่เนี่ยถามว่า ต้นมันเนี่ย พอมันมีมันมีกวีคนหนึ่งบอกว่าเนี่ยต้นไผ่เนี่ยมันมันลึกซึ้งจริงๆมันมันดูสุดยอดมากเพราะว่าอะไร มันตั้งตรงตระหง่านแล้วขึ้นไปสูงสุดฟ้าแต่พอตัดไปปุ๊บเนี่ยข้างในไม่มีอะไรเลย
สูงมาก ค่ะ ค่ะ
เขาบอกว่านี่ไงคือเป็นเรื่องที่แปลกไหมต้นที่มันน่าจะสูงขึ้นสูงขึ้นและใหญ่จะขนาดนี้ได้เนี่ยข้างในมันน่าจะตันมันน่าจะเต็มไปด้วยเนื้อเนื้อไม้
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าไม่ใช่ข้างในเนี่ยคือไม่มีอะไรเลยคราวนี้คือออสตินก็ออสตินคลีออนก็บอกว่า ความคิดสร้างสรรค์ที่มันคลาสสิกนะก็คือการตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นทิ้งซะ
ค่ะ
หรือเป็นการตัดความคิดที่ว่ามันฟุ้งๆออกไป
ใช่ใช่
แล้วเหลือความคิดที่เป็นแกนของมัน
อืมนี่คือสิบวิธีนะคะที่คุณจะสามารถขโมยให้ได้อย่างศิลปินแต่ปิดท้ายท้ายสุดหนูชอบอันเนี้ย
อืม
แล้วไงต่อ
so what
<laughs> เออ
นี่ไงเขาบอก so what
แล้วไงต่อเขาก็มีแนะนำด้วยนะคะคุณผู้ชมนะคะแรกเลยเขาบอกออกไปเดินเล่นอืมพออ่านหนังสือเล่มนี้จบออกไปเดินเล่นไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะแล้วก็สองเนี่ยเขาบอกว่าให้ทำแฟ้มหัวขโมยอย่างที่บอกว่าถ้าเราอยากจะขโมยใครหรือว่าลอกเลียนแบบใครเนี่ยเราก็อาจจะมี
อืม หรือ อืม
artist หรือว่าศิลปินที่เราชื่นชอบอยู่แล้วให้มันหลากหลายแล้วก็ทำแฟ้มว่าเราอยากจะขโมยเขาเรื่องอะไรแล้วก็คือมองให้ลึกด้วยนะในเรื่องของความคิดเรื่องของพฤติกรรมไม่ใช่ขโมยแค่ผลงานสุดท้ายที่เขาทำเสร็จแล้วนะคะข้อสามเขาบอกว่าให้ไปห้องสมุดอาจจะค้นคว้าหาข้อมูลเพิ่มเติมหรือตอนนี้เนี่ยก็มีอินเทอร์เน็ตแล้วก็ search ซะนะคะเจาะลึกในเรื่องที่ตัวเองสนใจ
อืม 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 เจาะลึกอืม
ข้อที่สี่เขาบอกว่าซื้อสมุดจดนี่ใช้แบบอนาล็อกดูบ้างแล้วมีวงเล็บต่อท้ายด้วยนะใช้มันด้วย
อืม ใช้ด้วย เออ
ข้อที่ห้าเขาบอกทำปฏิทินของตัวเองอ่าลองดูซิว่าในแต่ละวันเราจะทำอะไรบ้างเราจะเลียนแบบใครใช
อืม ขโมยความคิดอะไรมาได้บ้างมากน้อย่แค่ไหน
ค่ะ
อืม
ข้อที่หกเริ่มเขียนบันทึกค่ะและข้อที่เจ็ดก็อาจจะมีการแบ่งปันพอสุดท้ายเขาบอกว่างีบสักนิดหนึ่งพักผ่อน
อืม อืม อืม
เพื่อที่จะได้ให้ไอเดียบรรเจิดนะคะนี่คือหนังสือดีๆค่ะยังไงก็หาซื้อกันได้นะคะของสำนักพิมพ์วีเลิร์นค่ะวันนี้ Satanswer ของเราหมดเวลาแล้วนะคะครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไรต้องติดตามวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ